สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้โนอาอยู่ที่ร้านเทวิกาจิวเวลรี่ครับ เป็นงานแสดงเครื่องเพชรอยู่ที่เมืองทองธานีครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในงานกันครับ คุณผู้ชมนี่เลยจ๊ะจ๋ามิสแกรนด์นครศรีธรรมราชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ดา
ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากเลยสำหรับ fashionshow วันนี้นะฮะกล่าวถึงนิดนึง
ใช่แล้วค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้จ๋าเองก็ได้ บอกเลยว่า Amazing มากพี่โนอาเพราะว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่จ๋าได้ทำงานร่วมกันกับแบรนด์เทวิกา
อืม ว้าว
คือจ๋าติดตามมาตั้งนานแล้วว่า เอ๊ะเพชรน้ำดีพลอยน้ำดีจากจันทบุรีเนี่ยอยู่ที่ไหนวันนี้ค้นพบแล้วค่ะ
อืม อ่ะ อืม
อยู่ที่เทวิกานั่นเอง
ว้าว
คือจ๋าก็ได้มีโอกาสมาเป็นนางแบบนะคะ ก็มีการคัดสรรมากมายค่ะ กว่าที่จะได้นางแบบมา
อ่าฮะ
วันนี้นะคะ ทั้งเครื่องเพชรนะคะ แล้วก็เครื่องพลอยทุกๆอย่างนะคะ ดีไซน์เรียบหรูดูแพงมาก แล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ ก็ต้องชื่นชมคุณพี่เพนกวินด้วย
อ่า
บอสของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่จัดงานด้วยวันนี้นะคะ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานกับแบรนด์เทวิกาที่งานจิวเวลรี่ที่เมืองทองธานีในวันนี้ค่ะ
วันนี้มาในธีมอะไรฮะบอกคุณผู้ชมนิดนึง
วันนี้คือจะมาในธีมนะคะอินเดียเดรสนะคะ
ว้า
ไม่ใช่กางกูไบนะ
ว
แต่วันนี้เป็นอินเดียเดรสแล้วก็สวมเครื่องพลอยนะคะ
เออ สวยมากคุณผู้ชม
ประดับเป็นชื่อว่า Blue the Mask ค่ะ
ว้าว
ซึ่งออกแบบโดยพี่เพนกวินที่เป็นบอสของเรานั่นเองค่ะ
สุดยอด ได้เลย เรียนเชิญคุณผู้ชมนะให้มาช้อปปิ้งแล้วก็ดูช่องทางของเพจของเทวิกาได้เลย
ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ฝากนะคะติดตามนะคะผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นะคะดีไซเนอร์จากนะคะของพี่เพนกวินนะคะ หรือว่าจะเป็น แหวนนะคะ เครื่องประดับต่างๆจิวเวลรี่ต่างๆนะคะ ฝากติดตามนะคะ Facebook ของเทวิกาด้วยนะคะ ก็จะมีการจัดอีเวนต์ต่างๆ มากมายด้วยเลย แล้วก็ฝากนะคะ ช่อง 8 พี่โนอาด้วยนะคะ
ได้เล
ฝากติดตามกันด้วยและเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ
ย อัปเดตผลงานวงการบันเทิงก่อนช่วงนี้
สวัสดีค่ะก็ตอนนี้นะคะจ๋าก็ทำร้านอาหารที่อารีนะคะ
ว้า
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ
ว
กับพี่สาวนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีถ่ายแบบเรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ จ้างงานชอบงาน exotic ชอบคน pose เก่ง ชอบคนเดินแบบเก่ง หรือพิธีกรภาษาไทยและภาษาอังกฤษจ้างจ๋าได้เลยค่ะ
ขอบคุณจ๊ะจ๋ามากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
พิเศษค่ะ เครื่องประดับในงานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากลวดลายดอกกุหลาบศิลปะ Art and Craft Movement จากประเทศอังกฤษ ราชินีแห่งดอกไม้ สัญลักษณ์ของความรักความสุข ความงดงาม และความอ่อนโยนค่ะ จะเห็นได้ว่าลวดลายกุหลาบอังกฤษนะคะเราได้ฝังละเอียดด้วย pink sapphire เพิ่มความอ่อนช้อย งดงามด้วยสร้อยลวดลายเถาวัลย์ค่ะ เสริมความหรูหราด้วยการแกะสลักคริสตัลเพชรและโอเลซูนีประดับด้วยพลอยอเมทิสเจียระไนทรงหยดน้ำค่ะ This Cosmic Amethyst jewelry is inspired by the art and craft movement of Rose Cutting from England, Queen of Flowers, symbol of love, passion, beauty, and tenderness. In this whole collection, inlaid with pink sapphire, as a very beautiful casting with a one.